สวัสดีครับเที่ยวแบบโก้ Channel นะครับผม วันนี้เราจะออกจากป่าไปเที่ยววัดพระธาตุแม่เจดีย์กันนะครับ เป็นยังไงเดี๋ยวเราไปติดตามชมกันเลยครับผม ครับตอนนี้เราก็ เดินทางมาถึงที่ อำเภอเวียงป่าเป้าแล้วนะครับแล้วก็เข้าสู่ ใน ตำบลแม่เจดีย์นะครับผม ก็ตอนนี้ก็เป็นเวลาเวลาบ่ายโมงนะครับผม นะฮะ ช่วงบ่ายนะครับอากาศก็กำลังดีนะครับผม ครับ นี่ก็อยู่เทิร์นรถมานะครับแล้วก็ อาจจะมีป้ายบอกทางนะครับ ให้เลี้ยวซ้ายนะครับก็ ทางไปวังมัจฉานะครับผมนะครับ เส้นทางเดียวกันเลยนะครับผม ครับก็ถึงปากทางเข้าแล้วนะครับผม นะฮะ ครับก็เลี้ยวซ้ายเข้าไปเลยนะครับนี่ครับก็ ไปทางเขื่อนดอยงูนะครับผมวังมัจฉา วัดพระธาตุแม่เจดีย์ก็ไปทางเดียวกันนะครับ
ตีมันไม่นี่
ครับวันนี้ก็มากับครอบครัวนะครับผม มีแม่กับพ่อมาด้วยนะครับผม ครับก็บรรยากาศดีมากครับตอนนี้ นี่ก็เป็นทางขึ้นนะฮะวัดพระธาตุนะครับผม
น้องคำนม ขึ้นมาได้ง่าย
นะฮะถึง สามแยกแล้วเราก็ ตรงขึ้นไปเลยนะครับผมถ้าเลี้ยวขวาก็จะไป เขื่อนดอยงูวังมัจฉานะครับผม นะอันนี้เราต้องไปตรงเลยนะครับผม นะ นี่ก็เป็นป้ายนะฮะ Welcome to วังมัจฉานะครับผมอ่า ครับตอนนี้เราก็ อ่าตอนนี้ขึ้นมาถึง บนวัดพระธาตุแม่เจดีย์แล้วนะครับผม นะฮะ อันนี้ทางเข้าก็จะเป็นซุ้มนะฮะสวยงามเลยนะครับผม นะฮะ นี่ฮะสวยงามเลยนะครับผมบรรยากาศร่มรื่นนะครับ นี่ครับ ต้นไม้สวนดอกไม้นี่เต็มเลยนะครับ นี่ครับเนนก็กำลัง ทำความสะอาด บริเวณวัดอยู่นะครับผม ครับนี่ก็เป็นพระธาตุ เจดีย์นะครับผมองค์พระธาตุนะครับ ก็ นมัสการ กราบองค์พระธาตุกันเสร็จเรียบร้อยนะครับ นะฮะ นี่ครับผม โอเคครับเดี๋ยวเรา ไปดูสถานที่อื่นกันบ้างนะครับ ก็จะมี พิพิธภัณฑ์มีจุดชมวิวนะครับผมมี เกษตรด้วยนะครับ อันนี้ก็เป็นที่จุดธูป ครับนี่ก็เป็นทางไป โรงทานนะครับผมไปสุขาไปห้องน้ำนะครับแล้วก็ไปจุดชมวิวด้วยนะครับ
เติมน้ำแดงนี่
นะฮะ โอ้โหบรรยากาศร่มรื่นมากนะครับนี่ครับเป็น สวนดอกไม้นะครับกล้วยไม้นะครับโอ้โห
อืมอืมทางไปห้องน้ำ
อากาศสดชื่นมากนะครับขึ้นมาข้างบนนะครับ
จุดชมวิว
นี่ฮะก็เป็น น่าจะเป็นจุดชมวิวนะครับผม
จุดชมวิวอะ
อันนี้แม่ก็ไปเข้าห้องน้ำมาแล้วนะครับนะทางไปห้องน้ำก็ซ้ายมือนะครับผม
ชึบ โอ้โห โอ้โห
อันนี้ก็ จะเป็นจุดชมวิวนะครับผม โอ้โหนี่ครับบรรยากาศ สวยงามมากนะครับ ที่จุดชมวิววัดพระธาตุแม่เจดีย์นะครับผม นะครับ นะนู่นน่าจะเป็นเขื่อน เขื่อนดอยงูนะครับผม แล้วก็มีหมู่บ้าน อยู่ข้างในนู่นนะครับผม ครับ นะฮะ บนยอดนู้นก็เป็นพระธาตุอีกนะครับผม จะเป็นพระธาตุ อยู่อ่า บนภูเขานู่นเลยนะครับผมแล้วก็มีองค์พระนะครับนะฮะ อ่าองค์ใหญ่เลยนะครับอยู่นู่นเลยนะครับต้องไปอีกเส้นทางหนึ่งนะครับผม โอ้โหอันนี้ก็ สูงอยู่เหมือนกันนะครับเนี่ย สวยงามมากนะครับผม นี่ก็เป็นบริเวณ ลานวัดนะครับผม เดี๋ยวเราจะขึ้นไป บน โบสถ์กันบ้างนะครับผม บนวัดนะครับ ล้างมือกันหน่อยครับผมอันนี้ก็เป็นทางขึ้นด้านหลังนะครับผม ฮะเราก็ขึ้นมาถึงที่โบสถ์แล้วนะครับนะฮะก็มี หอระฆังนะครับผม นะครับสวยงามมากนะฮะ เป็นวัดสีขาวนะครับนะ ครับ ก็น่าจะเก่าแก่มากเลยนะครับผม อีกฝั่งหนึ่งก็เป็นวิวของ หมู่บ้านแม่ขจารหมู่บ้านแม่เจดีย์นะครับผม นะครับ นะฮะ ซูมไปนู่นเลยนะครับ เนี่ย วิวสวยแล้วก็ ลมพัดเย็นมากเลยนะครับตอนนี้ นะครับ นี่ก็เป็นด้านหน้าทางขึ้น บนวัดนะครับผม ก็มี พญานาคนะครับผมสีเขียวเลยนะครับ วัดพระธาตุแม่เจดีย์นะครับผม อำเภอเวียงป่าเป้าจังหวัดเชียงรายอันนี้ก็เป็น ซุ้มประตูทางเข้านะครับที่เรามาเมื่อกี้นะครับผม อันนี้ก็เป็น น่าจะเป็นในส่วนของสวน พืชพันธุ์ไม้นะครับผม กล้วยไม้นะครับสวนดอกไม้นะครับ ที่ทางด้านหน้านะครับผม ครับนะฮะ อันนี้ก็เป็นก้าพันไม้ต่างๆเลยนะครับนะ ฮะ มีกล้วยไม้นะครับนี่นะฮะสีขาวเลยนะครับ พันธุ์กล้วยไม้นะครับแล้วก็ พืชพันธุ์ดอกไม้นะครับเยอะแยะเลยนะครับผม ครับนี่ก็เป็นในส่วนของพิพิธภัณฑ์นะครับผม เป็นพิพิธภัณฑ์ แล้วก็ ประวัตินะครับโดยคร่าวๆแล้วก็ นะฮะ ก็ตามนี้เลยนะครับ <laughs>
พิพิธภัณฑ์นี่ เนี่ย
ครับส่วนด้านหลังองค์พระธาตุนี่ก็จะเป็น นะครับเป็นมิวเซียมนะครับเป็น พิพิธภัณฑ์เก่าแก่นะครับ ครับโอ้โหอันนี้ก็เป็น ของหายากนะครับนี่นะฮะ เป็นวัตถุโบราณนะครับผม เป็นตู้บริจาคนะครับ ครับนี่ก็จะเป็นในส่วนของทำบุญใส่บาตรนะครับผม นะทำบุญใส่บาตร ประจำวันเกิดนะครับผม นะครับ นะฮะ บรรยากาศร่มรื่นมากนะครับผม นี่ก็จะเป็นทางออกแล้วนะครับผม ครับ อันนี้ก็เป็นองค์พระนะครับ ก็ บริจาค นะครับผมอันนี้ก็มีเวลาเปิดปิดด้วยนะครับ เจ็ดโมงเช้าถึง สิบเจ็ดนาฬิกาก็ประมาณห้าโมงเย็นนะครับ ครับในส่วนด้านหลังของ พระธาตุนี้นะครับผมก็จะเป็น สวนเกษตรนะครับผม สวนเกษตรแปลงปลูกผักนะครับผมแล้วก็จุดชมวิวนะครับอีกจุดหนึ่งนะครับผม ก็จะเห็นเขื่อนดอยงูอยู่นะครับ นะ ไกลๆนู้นนะครับผม นี่ครับก็ กำลังสร้างอยู่เหมือนกันนะครับนี่นะฮะก็เป็นแปลงผักนะครับผมนี่ฮะ
ปลูกพริก โอ้โห
เป็นแปลงผัก
ผักตำลึง
นะฮะ ผักฤดูหนาวนั่นนะครับผม
ผักบุ้ง
ผักบุ้งหอมผักกาดนะครับผม
เยี่ยมมาก
คะน้านะครับอ่า อันนี้ต้นหอมนะครับ
ผักคะน้า
นี่เป็นคะน้านะครับ ใบเขียวเลยนะครับ อันนี้ก็ กำลังสร้างนะครับนี่ นี่ก็เป็นศาลา ศาลาการประเรียนหรือเปล่าฮะ อันนี้ก็ในส่วนของ สวนดอกไม้นะครับผมแล้วก็เป็นจุดชมวิวนะครับ นะฮะ คุณลุงก็กำลัง ปลูกผักปลูกดอกไม้อยู่เลยนะครับอ่า ก็ประมาณนี้นะครับผมในส่วนของด้านหลังนะครับ ครับนี่ก็เป็นวิวด้านหน้าที่ทางขึ้นพระธาตุนะครับผมเป็นวิว หมู่บ้านนะครับผมหมู่บ้าน แม่เจดีย์นะครับ วิวนะฮะ ด้านหน้าเลยนะครับผม โอเคนะครับก็ประมาณนี้นะครับผม เส้นทางก็ ใช้เส้นทางหมายเลขหนึ่งหนึ่งแปดนะครับถนนเชียงใหม่เชียงรายนะครับผม นะก็มีป้ายป้ายบอกทางไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม ส่วน อี พี ต่อไปนะครับเราจะไป เที่ยววังมัจฉากันนะครับผม อ่ะเดี๋ยวคอยติดตาม อี พี สองกันนะครับผมคลิปนี้ลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ